สนใจย้ายไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์นะคะเราให้บริการรีไฟแนนซ์ย้ายไฟแนนซ์ปิดบัญชีนะคะรีย้ายไฟแนนซ์นะคะ รับกระบะปี 07 ขึ้นไปค่ะเก๋งปี 2013 ขึ้นไปค่ะ รับรถบรรทุก รถตู้ รถหัวลากนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถส่งรูปรถ พร้อมสำเนารถเข้ามาเช็คราคาประเมินและยอดปิดบัญชีของคุณลูกค้านะคะ เบื้องต้นถ้ายอดจัดรถจากเราสูงกว่ายอดปิดหนี้ที่เดิมของคุณลูกค้าทำได้นะคะ โดยต้องเข้าเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ พักอาศัยอยู่ในเขตทะเบียนบ้านที่เรารับนะคะ ก็จะมีทะเบียนบ้านภาคอีสานภาคตะวันออกทุกจังหวัดนะคะ กรุงเทพปริมณฑลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจย้ายไฟแนนซ์ไม่ตรวจเครดิตนะคะ ค้างค่างวดทำได้ถ้าเข้าเงื่อนไขที่จูแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ คือยอดจัดรถต้องสูงกว่ายอดปิดบัญชีนะคะ การที่ยอดจัดรถจะสูงกว่ายอดปิดบัญชีรถต้องผ่อนได้หลายปีแล้วค่ะคุณลูกค้าประมาณ4เข้า5ปีดังนั้นท่านใดที่สนใจรีย้ายไฟแนนซ์รถต้องผ่อนได้เกินครึ่งทางของสัญญาเป็นเบื้องต้นนะคะ หรือ4เข้า5ปีเนี่ยรถบางรุ่นบางแบรนด์สามารถที่จะรีย้ายไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะ สามารถส่งรูปรถพร้อมสำเนารถเช็คราคาประเมินเบื้องต้นช่องทางหน้าโปรไฟล์ของจูได้เลยค่ะ